ใครซื้อถูกอย่าไปขายมีช้างดูด่วนรับซื้อเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 กาญจนาภิเษกชุดใหญ่แบบนี้จ่ายสดทันที 330,000 บาทใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ปฏิการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 39 ครับใครที่มีวันนี้คุณรอเลยนะครับเพราะว่าเหรียญ10 บาทแบบนี้จะพาคุณมารับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอย่างเช่นอาม่าท่านนี้ครับเหรียญชุดนี้ครับมีอาม่าท่านหนึ่งครับได้เดินทางมาที่ร้านเมื่อวานนะครับแล้วนำเหรียญกาญจนาภิเษกที่มีรูปช้างแบบนี้มาขายถึงที่ร้านและรับเงินกลับบ้าน 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาทมีเศษด้วยนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญ10 บาทที่มันเป็นลักษณะแบบนี้วันนี้ต้องบอกเลยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยและคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินครับ